วันนี้เรามาที่ บ่อคลองสิบหกนะครับ เป็นบ่อกึ่งธรรมชาติอีกแล้วนะครับ หมายสวยๆนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ คนเลยไม่เยอะเท่าไหร่ บ่อยาวประมาณสองร้อยกว่าไร่นะครับ พื้นที่ประมาณสองร้อยกว่าไร่ ยาวไปหมดสุดเลยครับ เป็นบ่อกึ่งธรรมชาตินะครับ นี่เราจะมาลองตามหาปลานิลนะครับ เพราะว่าข้างหน้าปลานิลเข้าเราก็เลยลองอยู่ข้างหน้านะครับ
ครับเดี๋ยวก็ขอเวลาเตรียมของสักครู่นะครับ
นี่เราก็จะมาผสมเหยื่อนะครับ อ่าอันนี้เหยื่อที่เราเตรียมมานะครับ มีมันชิบหายนะครับ แล้วก็สูตรยี่สก แล้วก็ไฮเกรดนะครับ เก้าเก้าห้าหนึ่งจัมโบ้นะครับ มันชิบหายตัวนี้เป็นลำสูตรนะครับ เป็นลำสูตรผสมขนมปังตกได้เลยนะครับ มาดูสัดส่วนกันครับ ยี่สกใส่เลยหนึ่งถุง อ่า มันชิบหาย หนึ่งถุงบ๊ายบาย สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับ ง่ายๆเลย เพิ่มความขาวด้วย ให้เกียรติเก้าเก้าห้าหนึ่งจัมโบ้นะครับ ตัวนี้ใส่สักเกือบครึ่ง เออ ประมาณนั้นแหละ พอแล้ว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่เราใช้สูตรง่ายๆเลยนะครับ คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วก็ผสมน้ำตกได้เลยนะครับ สูตรง่ายๆนะครับ สามตัวนี้เลย เดี๋ยวมาชมผลงานกันครับ นี่เราก็เป็นเหยื่อนวดนิ่มนะครับ นวดนิ่มๆเลยคล่องๆคอเลยนะครับ แล้วก็ไปตะกร้อปลานิลนะครับ เม็ดโฟมที่เราใช้นะครับ เป็นเม็ดโฟมเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์เล็กมากนะครับ กับเบ็ด ศูนย์จุดห้า นะครับ สายหวานสายหวานครับ แล้วก็เปลี่ยนไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกประมาณไข่ไก่นะครับ หรือไข่เป็ดนะครับ เพราะเราใช้คันปลาเก็ตนะครับ เบ็ดอ่อน มาแล้วครับปลาจีน ปลาจีน ไปสวยเลยนะครับ กับตะกร้อวิ่งครับ ก็วิ่งปลานิลนะครับวิ่งสำเร็จนะครับ ไซส์นี้เอาอยู่นะครับเบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับเนี่ย เบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดห้า ให้ดูเบ็ดก่อน เบ็ดตัวเล็กๆเลยนะครับ กับปลาจีนไซส์สองโลนะครับ สวยๆครับ โอเค มาแล้วครับ อะไรอ่ะ จีนอีสก อีสก อีสกแหวน
โอ้โห แต้มแรก
อย่างที่สอง
แต้มแรกของนี่ไง
เออ
อย่างน้อยก็ไม่ได้บวชอะ
ก็วิ่งปนินนะครับ
นี่ครับแต่ก็ปลานิล
วิ่งสำเร็จ อันเนี้ยอันเนี้ยมีเสียงมีเสียงมีเสียง
อืม
สวยๆครับสวยๆเลย ปลาตัวสวยๆเลย แต้มแรกของน้าเขาครับ ต่อไปนะ ว่าลมค่อนข้างแรงนะครับ ลมค่อนข้างแรง น้ำเป็นทะเลนะครับคลื่นเป็นทะเลเลย ช่างดูก่อน ช่างดูก่อนโดนเปล่า ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเผื่อเป็นปลานิล เอาปลากินแล้วไม่เอาอะไรเลย ใจเย็นค่อยๆเล่นเผื่อเป็นปลานิลใหญ่ นะก็จะหวานไปไหนเนี่ย
เราสายหวานเนาะ
ไหนล่ะมันจะไปพัน โอ้ดื้อยิบเป่งเลยไปนู่นแล้วนั่น มึงยังไม่ขึ้นน้ำเลย เนี่ย โอ้ย เลี้ยงปลาเนี่ย เออให้มันเชิดขึ้นมาไว้ เราหายอยากเลยแต่ละอย่างดูก็ทำพันซะให้หมด
เด็ดเบิร์ดก็ไม่เอาไม่รู้อยู่ไหน โอ
โอ้
้
ใจสองนะเอา
ไม่ได้พัน
ปลาจีนครับปลาจีนมันสอดเข้าไปพันอะไรขนาดนั้น
เออ ไม่ได้พันร้อยเฉย
อืมเอาอยู่นะครับไซส์นี้
อืมเต็มปากเลยอ่ะ
เต็มปากเลย
โอ้สองขอด้วยอ่ะ
สองขอ มีทอนไหมครับ ครับผมมีทอนไหม โอ้แบงค์ห้าร้อยครับมีแบงค์ห้าร้อยแบงค์พัน
ครับ
มาเป็นสามคันสามคันร้อยนะครับเราเก็บแต่ว่าเป็นเหมือนที่ค่าที่จอดรถนะครับ นี่ผลงานมาฮะหวานข้างนะครับ โอ้โหปลานิล ไซส์สวยนะครับโลกว่าโลกว่านั่นเลยกี่ตัวนั่นสองสาม สี่ตัวแล้วนะครับ ไซส์ที่สวยนะครับปลานิล สุดยอดครับ น้ำมาตั้งแต่กี่โมงนะ หกโมงนะครับ ไซส์สวยเลย นี่แกจะเอาปลาไปแล่นะครับ แล่เล่นปลาโดหน่อย โอ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้วโจ้เร็วดิ นั่นแหละนั่นกันเสียงของอ่ะช่างก่อน ช่างก่อนโอ้เอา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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหกว่าจะวัดได้เนาะ ใจเย็นนะค่อยเล่น เราก็ไม่ว่างเนาะ เราก็ไม่ว่าง
ป่าเขาอีกแล้ว
อืมให้เล่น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 
เบียดเขาอีกแล้ว
ให้เล่นให้เล่น แม่
สายแปดเลยเจ้าเนี้ย
ผ่านหรือเปล่าสายปิวปิว
รู้ว่าเบียดใครอ่ะ
โอ้ย พันทางไหน
นี่เนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วถึงที่ฝั่งแล้วโอ้โหยี่สกแว้น โอ้ย พันไปคันเอาไปตรงนู้นเออยกขึ้นมา แล้วเอามา คันรอดมา กดแฟดเลยนะครับ ยี่สกแว้นเริ่มเข้าแล้ว ยี่สกแว้นครับกับตะกร้อวิ่งปลานิล สวยๆนะครับ นี่นะครับตะกร้อวิ่งปลานิลหน้าตาจะประมาณนี้ครับ วิ่งปลานิลตองแปดนะครับแต่ยังไม่เจอปลานิลนะครับ เล่นยี่สกปลาจีนไปก่อน โอเคครับ ทำไมมันไม่เข้าเลยอ่ะโจ้
หืม
มันไม่เข้าเลยอ่ะ
ก็ทำให้มันเข้าดิ
โอ้ยกคันแรกนะ
ไหนวะคันไหน รอดคันไหน
เก็บตรงนี้ก่อนได้ไหม
ไอ้ก็ถือกล้องอยู่เนาะ โอ้ มันออกมานี่เลย
ใสใหญ่ๆเลยใสสวยๆเลยปลาจีน เต็มปากนะครับ เต็มปากนะครับเป็น ศูนย์จุดห้า เอาอยู่นะครับ ไม่ลานะครับไม่ลา เกาะท้องด้วย ไซส์น่าจะโลกว่านะครับ นะครับ กับคัน Sunfly X นะครับ Sunfly X Sunfly X ลอก เค ยู นะครับเบอร์สามพัน แจ๋วครับ แจ๋วแจ๋วเลย
เห็นปลาราบเลยเห็นเป็นปลาราบ โอ้ยโทรศัพท์ เอาอีกแล้วนะครับ นะกล้องเอาอีกแล้วครับ
ออกแต่ละตัวดิ ตกแหวน เต็มปากครับเต็มปาก สวยงาม ฝนมาเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าฝนตกมันจะกินไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโทรศัพท์นะครับ มีคนโทรมากวนนะครับน้ำมูนะครับน้ำมูโทรมากวน ค่อยๆงัดค่อยๆงัดใจเย็น งัดไม่เข้าเลยอ่ะแต่ละตัวนี่คอมแล้ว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  ปจีนอีกแล้วว่าแล้ว งัดไม่เข้านี่ แมงใส่สองแต่ละตัว โอ้โห โอ้โห แต่ละตัวนี่ใส่สวยเลยนะครับ ดูฝ่ามือดูจากฝ่ามือ ฝนก็ตกนะครับปลาก็ยังกิน หอดไป ถึงไหนแล้วนะ
นี่จะขึ้น
เอ้าพี่จะมาเหรอโอ้ มาสิ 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 โอ้ สวิงอยู่นี่โอ้ โอ้ย ไอ้สวยนะครับไอ้สองโลได้ปลาจีน นั่นไงล่ะ เฮ้ยมันขึ้นน้ำเหมือนกันน่ะ
โอ้ อะไรวะเนี่ย
มันขึ้นน้ำเหมือนกันน่ะ โอ้ตักน้อย
มาอย่าง โอ้ เอาเอาเดี๋ยว
ไม่ตักแล้วลากขึ้นแล้ว
เออจะเสียน้ำใจเอาโอ้
แป๊ดเลย สวยอยู่นะครับใสสวยอยู่ ปลามาพร้อมกับฝนครับ ฝนดู <laughs> ฝนครับ ฝนดิ โอ้โหสุดยอดจริงๆฝน ฝั่งนี้เท่าไหร่นะครับฝั่งนู้นอีกรอบนี้เราน่าจะไม่รอดนะครับดูสถานการณ์แล้วน่าจะไม่รอด นินเนาะ มาลุ้นกันจะเป็นปลาอะไร มายัง เหรอ วันนี้ นินจริงๆด้วยนินแล้วมาแล้วนินของสิบหกใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นโอ้ยเห็นสวิง ปนินมาแล้วครับปนินของสิบหกมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นินของสิบหกมาแล้วขึ้นมา ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเรียบร้อยสำเร็จสำเร็จแล้ว มากับฝนเลยนะครับปลานิลตัวนี้ น่าจะประมาณสองโลได้นะครับ โลครึ่งสองโลได้นะครับ ยอดครับ ปลานิลคอสิบหกนะ ใส่นะ สวยๆเลยอ้วนตุ๊บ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 เลยครับ ปลานิลคอสิบหก
อันลงน้ำเลย
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ก็เดินไปนู่นดิห่วย
ลง มันเป็นโคก
จะหมดหลอดแล้วครับ จะหมดหลอดแล้ว
ใช่เนี่ย
หมดหลอดแล้ว นี่ตามลงไปในน้ำมานะครับ ใจเย็นค่อยๆอัดนะสายเป็นรอย สายมันโดนไอ้ตอตรงข้างล่าง
โดนตอระวังให้ดีนะ
มันลงไปพาดตอสองตอเลย งัดกันไปครับ งัดกันไป
เนี่ยวันนั้นเขาก็ได้ตรงเนี้ยกระพงอ่ะกินนี่แหละกินผิดคิวแบบเนี้ย
อืม
แต่เขาเป็นเป็นเบสและเอ็นใหญ่ไง
อืม
แกก็รีบ เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นกินตะกร้อแบบนี้แหละ
โฉบตะกร้อเลย
ใช่
ออกเป๊ะเลย
ไม่ใช่หรอกปลาปลาเล็กมันติดพวกปลากระสร้อยอ่ะ
อ๋อ
ปลากระสร้อยมันติดปลากระสร้อยติดทีนี้ก็โฉบมาสิ
ไอ้นี่โฉบไปเลย
โฉบ
มาแล้ว ครึ่งสปูลแล้วเว้ย ครึ่งสปูลแล้ว ครึ่งสปูลแล้ว หนังยาวครับ อันนี้หนังยาวเลย เข้าริมแล้วโจ้เข้าริมแล้ว
เขารีบเดินเดินเดินวิ่ง
Run. เดินเดินเดินเร็วมา เก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อย
จะว่ายีสกใหญ่ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ ผิดคิวนะครับผิดคิว ใช่ไหม นั่นไง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรื่อยๆเรื่อยๆผมบอกแล้วมันผิดคิว ปลาผิดคิวมากินครับ นอนแล้ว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  นอนแล้ว จุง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 เดินเดิน เดินเดินถอยถอย ถอยเลยถอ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 ย ถอย ถอยแล้วก็สวิงแช่น้ำเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลอยแล้วลอยแล้ว ซุ่ม ซุ่มเลยหมอบ <laughs> หมอบไปดี เดี๋ยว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 ใจเย็น มันจะออกว่ะ มันเมื่อยแล้วมันจะมุดอะดิ ตามตามสิ
ด้ามสวิงยาวไหม
ตามตามตักเลย แมป เฮ้ยไม่เข้าชิบหายแล้ว มันจะตื่นนะดิ เรียบร้อย
โคตรใหญ่
สายสิบอ่ะ
โอ้มีสิบ สิบแน่นอน
สิบแน่นอนครับ
บัวครับ
ก็วิ่งมานินนะครับแล้วก็วิ่งมานินเอาอยู่นะครับนี่ครับแล้วก็วิ่งมานินนะครับ
สองขอครับ
ก็วิ่งมานินเอาอยู่นะครับ
โอ้โห
วิ่งมานินตองแปดนะครับเอาอยู่นะครับไซส์นี้
สั่นเลยครับ
โอ้
ขยับไหม
โห ครับ จะให้ดูอุปกรณ์วันนี้นะครับ ไซส์นี้นะครับ ไซส์สิบนะครับ ไซส์สิบนะครับ สิบบวกด้วยนะครับน้าที่มาเขาบอกนะครับ เป็นตะกร้อเบอร์นินนะครับ ตะกร้อวิ่งเบอร์นินวิ่งสำเร็จนะครับ เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ เอาอยู่นะครับ ศูนย์จุดห้า เอาอยู่นะครับ
มันลอยเพ่งขึ้นมาปุ๊บโอ้โหไม่ไหว
ให้ดูนะครับว่าศูนย์จุดห้า เอาอยู่จริงๆนะครับ ดูจากไซส์ปลานะครับ น้าลองนอนข้างดิ ลองนอนข้างๆดิ มันตัวเท่าน้าไหม
ผมว่ามีสิบ
อ่า ดู ดูจากตัวคนนะครับ ดูจากตัวคนนะครับ ดูจากตัวคนไม่ได้เล็กนะครับ น่าจะสิบกว่านะครับ กิโล หมุน
สิบหก
สิบหกโลนะครับ จะดูจาก gripper gripper นะครับ สิบหกโลนะครับ สิบหกโลนะครับ ไซส์นี้นะครับ คือแบบใหญ่มากนะครับ ไซส์นี้ เฮ้ย โอเคครับ